อ้าววันนี้เราก็ได้ลงลูกปลาตะเพียนกันอีกแล้วครับ อันนี้วิธีการปล่อยลูกปลาตะเพียนสำหรับฟาร์มนครสวรรค์แต่ที่อื่นยังไงแมวไม่รู้นะ แต่ที่นี่เราใช้สูตรนี้นะครับนะ อ่าถ้าเป็นสูตรจริงๆก็ได้เป็นสูตรแบบ ชาวบ้านชาวบ้าน แต่ว่าชาวบ้านก็ไม่ได้ชาวบ้านจริงๆเขาจะยกกันนะผมว่านะเพราะว่าเขาคงไม่มีอุปกรณ์สายยางไปซื้อหรอกนะ แต่นี้เราเป็น กรรมวิธีที่ลงลูกปลาแบบอ่าสบายๆและไม่เหนื่อย ลูกปลาเราก็เอาไว้บนถัง นี่แล้วก็ดูดลงบ่อเห็นไหมฮะ ปล่อยให้ ไหล เหมือนกับดูดน้ำทิ้งอ่ะ เอาง่ายๆแต่ว่าปลายสายยางเราจะต้อง อ่าอยู่ระดับนี้นะ อยู่ลึกเกินไปผมว่าก็ไม่ดีนะผมเคยลองหลายรอบละ ต้องอยู่ระยะนี้ เคยเอาสายยางลงไปลึกเกินพอสักพักมาดูลูกปลาตาย ต้องอยู่ระยะนี้มันจะโอเค แล้วก็ พอเสร็จแล้วก็เอา อันนี้จะเหลือก้นๆใช่ไหม
อ่าใช่
อ่ามีก้นๆมีปลาค้างก้นๆมันจะไม่หมดเราก็ใช้วิธีนี้อ่ะไปดูกันวิธีนี้มาด้านนี้น้องๆมาด้านนี้ด้านนู้นงูนู่นนู่น
ต้องตักล้างหน่อย
งูอยู่ที่บ่อกำลังรัดกันอยู่นี่ทางนี้วางตกเอาง่ายๆเดี๋ยวตกลงไป ล้างโอเคพอแล้ว ไม่ต้องลีลามากอ่าได้แค่ไหนเอาแค่นั้นโอเคอ่ะทำบุญทำทานนะ ปล่อยปลาทิ้งเป็นล้านล้านตัว อืม มุมนู้นจะง่ายตูนตูนมุมนู้น มุมนู้นลงง่าย อ่ะ นี่ โดดกันอย่างนี้แป๊บเดียวก็เสร็จละ ก้นถังแล้วก็ล้างนิดหน่อย คือปลามันจะมีติดอยู่ก้นก้นถังก็เทลงไป อาจจะติดอยู่ประมาณสักหมื่นตัวนะ ประมาณนั้น โอเคกรรมวิธีไม่ยากครับนี่ดูดใช้อย่างนี้ ในถังนี้ต้องมีออกซิเจนนะครับนี่ต้องเดือดอยู่ตลอด นี่ถังออกครับ ออกซิเจนนี่จะต้องเตรียมให้พร้อม เพราะเราเดินทางจากบ้านมา ก็ใช้เวลาประมาณสักสิบ นาที ดูดครับ ดูดแบบนี้จะไหลลงตามสายยางไป ไปลงบ่อ พอลงบ่อปื๊ดแหม ลูกปลามันเล็ก ถ้าถ้า ถ้าตาดีๆจะเห็นเขาจะเกาะกลุ่มม้วนตัวกันเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดู เกาะกลุ่มม้วนตัวขาวๆนะ ยิบเล็กๆนะคือลูกปลาที่เราดูดลงจากถังเห็นไหมฮะ สังเกตดูดีๆนะครับเนี่ยเห็นไหม ม้วนเหมือนก้อนเมฆอ่ะ โอเคครับ เอาแค่นี้ก่อน